รู้ไหมแค่เปลี่ยนหนึ่งคำประโยคก็ดูเป๊ะดูปังมากขึ้นครับ บางครั้งเราอาจจะไม่รู้นะว่าเรากำลังใช้ประโยคที่ผิดอยู่นะ He go to work every day. He go to work every day เฮ้ยดูคร่าวๆแล้วเหมือนจะถูกอยู่แล้วนะแต่จริงๆแล้วประโยคนี้ผิดนั่นเองครับ ประโยคที่ถูกก็คือ He goes to work every day. He goes to work every day ต้องเติม es ที่ go ด้วยกลายเป็น goes นั่นเองนะครับ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ verb ก็ต้องเป็นเอกพจน์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอยู่ใน present simple แปลว่าเขาไปทำงานทุกวันครับอ่ะมาดูประโยคที่ สอง ประโยคนี้อาจจะยากนิดนึง I really like it. I really like it อ่าถูกหรือผิด ผิดประโยคนี้นะครับ เราจะไม่ใช้คำว่า very กับ verb นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น adverb เหมือนกัน แต่ว่า very เนี่ยเหมาะใช้กับคำ adverb หรือขยาย adjective มากกว่านะครับ ดังนั้นประโยคนี้นะควรจะต้องเปลี่ยนเป็น I really like it เป็น really แทนนะครับ I really like it นั่นเองนะครับ เปลี่ยนหนึ่งคำประโยคก็เป๊ะขึ้นได้อะมีการบ้านให้หนึ่งประโยคลองฝึกกันดูนะครับ ประโยคนี้คือ I am agree with you. I am agree with you ถูกหรือผิด ถ้าผิดแก้ลงมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับ จากตัวอย่างประโยคที่แนะนำไปนะครับ ก็หลายคนก็อาจจะคิดว่ามันถูกอยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆมันผิดนะฮะ ใครอยากใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป๊ะปังมากขึ้น เขียนได้เป๊ะ พูดได้เป๊ะมากขึ้น อย่าลืมนะครับ Super Sentence เขียนให้ปัง หนึ่งพัน ประโยคนะครับ ตอนนี้หนังสือเล่มนี้มีแบบ พี ดี เอฟ แล้วด้วยนะครับ จะทำให้คุณเขียนประโยคได้แม่นเป๊ะปังมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ